สวัสดีทุกคนวันนี้เป็นวันแรกของ วีคก็คือวันจันทร์ใช่ไหม ซึ่ง ตื่นเช้ามาก็เล่นเลยก็คือลมสุดๆใช่ไหมกิ๊กลมสุดๆทุกคนแต่แบบ คือเมื่อกี้เพิ่งผ่านมรสุมลมมาขอ คือจริงๆอะเราปกติเรามีเรียนประมาณ ประมาณแปดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่งซึ่งตอนนี้ประมาณเจ็ดเท่าไหร่วะเจ็ดโมงปะ เจ็ดโมงปกติคือปกติอะเนี่ยกับกิ๊กจะออกประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบก็คือออกจากห้องแล้วคือไม่ได้ตกไม่ต้องตกใจทุกคนหอในมอไม่ใช่แบบนี้นะมันคืออันนี้คือหอนอกนะที่เราอยู่กัน เอออันนี้คือหอนอกซึ่งมอที่เราจะไป <laughs> มอเราอยู่ข้างหน้านี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงดูนี่เลย หน้ามอไม่ใช่หน้ามอคืออันนี้เป็นทางที่ว่าจากหอเราอะ ไปมอเนอะคือมันจะใกล้มากถ้าใครอยู่หอนอกของมอเรามอต้าไว้เราอะ ก็คือแบบว่าเดินตรงมานิดเดียวก็ เลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยเนี่ยคือมอเราแหละอันนี้คือรถมอเนอะ ซึ่งช่วงเวลาช่วงนี้คือช่วงเดือนอะไรเดือนมีนาลมยังแรงอยู่เลยแก คือจริงๆวันเนี้ยเป็นวันที่นี่รู้สึกว่า มันเป็นวันที่เหนื่อยมากแกนะดูผมช้าเนี่ยตกใจนะเพราะว่าลมแรงสุดคือวันจันทร์อ่ะเป็นวันที่สำหรับเราอ่ะไม่รู้นะทุกคนแหละมันก็คงแบบว่าไม่อยากที่จะเรียนกันหรอก เธออย่าตกใจหน้าผากฉันนะฉันบอกก่อนว่ามันลมมันแรงจริงๆมึงนะหน้าผากกูเถิกสุดๆคือที่ถ่ายอ่ะคือจริงๆแบบอยากจะถ่ายวันนี้คือตั้งใจจะทำคลิปวันนี้อ้ายผมน่าลงใช่ไหมนี่ทุกคน จะมียามลุงยามคือเขาก็จะเดินขึ้นไปเรียน เขางงมาก งงไอเลิฟตาไว้ก็มาไหวเงี้ย นี่อันนี้เป็นทางเดินไปเรียน ทุกคนเห็นตึกนั่นไหมอันนั้นคือตึกเรียนของเราเองเฮ้ยไม่ตึกเรียนอันนั้นคือหอพักหอพักที่เราอยู่คืออยู่หอนอกเนอะ
แมนชั่นแล้วนะสิบล้าน
ใช่กูงงมากแต่อยู่เรียกว่าห้องพักครูนะคะอ้ายลมลมลม โอ้ยเชี่ยแกดูลมดิแกดูลม แกดูลม คือเราต้องเดินใกล้กันอะ อุ้ยถ้าทุกคนได้ยินเสียงลมมาอย่าตกใจนะอ้ายอีลมแรงมากอีลมแรงมาก ลมแรงมาก เกิน นู่นอันนี้คือทางเดิน คือทุกวันก็จะต้องเดินผ่านตรงนี้แล้วอันนี้แม่น้ำของมอ คือจะบอกว่าถ้าจะมา ที่นี่มันก็ไม่ได้หนาวมากถ้าใครจะมาต้าเหลียนเนาะ ไม่ได้หนาวไม่ได้ร้อนเกินแค่สิ่งที่ต้องทำใจก็คือ <laughs> คืออะไรครับทุกคน ลมจ้า คือบอกว่าลมแรงจริง วันนี้แบบเมื่อวานอ่ะ ครูก็ทักมาบอกในกลุ่ม WeChat ว่าแบบ โอ๊ยโอ๊ยอะไรเขาตา บอกว่าแบบ เฮ้ย วันนี้ลมแรงนะ เฟิงต้าแบบจูอี้หน่อย กูก็ไม่คิดว่าจะต้าขนาดนี้ คือการแบบเดินมาในที่จีนเนาะ ฉันก็ไม่คิดว่าแบบ มันเหมือนการเอ็กซ์ไซส์ทุกวันอะ คือมึงตื่นเช้ามาปุ๊บเอาแล้ว มึงเดินไปเรียนอะไรอะไรเริ่มแล้ว เดินแม่งเป็นสิบโลอ่ะ โอ้โห กูพูดเกินกันไปว่า พูดเกินไปว่า เออ
มาราธอนปะเนี่ย
เออ คือจริงๆช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงที่คนเขาก็แบบเหมือนมาเรียนก่อนเนาะเขาเรียกว่าจื้อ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 สีเฮ้ยจื้อสีหรือจื้อเฉยวะเออ จื้อสี คือตอนนี้ปกติถ้าเรามาสายหน่อยอะคนก็จะเยอะ เพราะรีบกันไปอะไปเรียนแต่คือเราออกมาเช้าเพราะว่าเคยมาสายแล้วแกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวิ่ง วิ่งจริงๆมึง เนี่ยคนตึกเรียนของเรา เอนะจ๊ะใช่แล้วก็ที่ปรึกษาเราอยู่นู่นจ้า ที่ปรึกษาเราจ้า และสิ่งที่เกิดขึ้นคือที่ปรึกษามาเร็วมาก มาเร็วสุดๆ เร็วแบบฟ้าผ่า เร็วแบบเร็วไปเลยอะ เอาให้ ไม่เห็นไม่เห็นชาวช่องหน่อย กล้องกล้องทักทายแดนดีไลออนหรือเปล่า นี่ทุกคนเห็นปะมันเป็นแบบนี่กระดานที่เล่าให้ฟังเห็นปะเห็นไหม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 เออ คือตอนนี้เรามาถึงห้องเรียนแล้วทุกคนอุ้ยมึงหน้ากูแบบหน้ากูใสมากเลยเบลเรียนเลยตรงๆเขาใส่หูฟังซินจ่าเออเห็นไหม เกินคือห้องเรามีคือเป็นที่แบบเรียนเยอะแล้วนี้มีการเฮ้ยใช้ดินสออ่ะนี่ใช้ปากกาหลานอิงหลานอิงบาบาร่าบาบาร่า
好，我们来看一下啊，词组，跟我读一下。这个行业现在呢是几个重要的企业占领着，他们说了算的意思啊，这是科技的意思，明白啦？
อืม
嗯，好，再来一遍啊，科技，
เกิดจุ
科技。
เกิดจุฮะอะไรอะไรอุ้ย
现在教
โอ้ยคนเลิกเรียนแล้ว <laughs> แต่เมื่อกี้ยูจะถามแล้วพอยูไม่ถามยูเห็นนี้อ่านแล้วยูแบบไม่คุยต่อเลยอ่ะ คือเมื่อกี้แบบว่าเจอคาบอะไรนะเซียนใต้แบบว่าวะเซียนใต้ไปคือง่วงไปเลยแล้วแบบว่ามีข่าวดีมากคือเพื่อนผ่าน เอส เค แล้วทุกคน คือนี่แบบดีใจกับเพื่อนสุดๆไปเลย เพราะว่านี่รู้ว่าทุกคนแบบว่ามีความเครียดกันเยอะ เตรียมตัวการนู่นการนี่อะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างคือนี่ก็จะสอบเหมือนกันในเดือนหน้าก็คือเดือนสี่เดือนเมษแต่ก็คือแบบ แอบแบบกังวลกับตัวเองอะตัวเองเยอะมากว่าแบบจะเอายังไงไหมก็เดี๋ยวมีคลิปนะทุกคนมีคลิปที่จะไปสอบหกที่จีนด้วยจ้าเดี๋ยวรอทำเดี๋ยวคนที่ทำคลิปที่จะไปสอบด้วยตอนนี้เราขอตัวกันก่อนอันคนไปดูว่าเหมือนเคยพาไปดูเคยพาชั้นล่างชั้นล่างอะชื่อถังในมอก็เดี๋ยวพาไปกินข้าวกันก่อนเพราะว่าคาบบ่ายนี้มีคาบนี้ทุกคนเห็นแดดอย่างนี้คือแบบไม่ร้อนเลยเย็นมากใส่เสื้อกันหนาวแล้วคือลมอย่างแรงแกฉันไม่ได้หูฟังมาไม่รู้ว่าแบบจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะอาจจะต้องพูดดังหน่อยก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะทุกคนถึงแล้วหาที่นั่งก่อนโอ๊ยนั่งไหนดีอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีที่ว่างจบเดี๋ยวก็หาที่ได้หมดอะไปเถอะมันมีหลายที่ไหนไปดิไปปะเฮ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้ได้โอ้ของนั่งเมื่อกี้เรากินอะไรวะหัวโกจีนี่เหนียวคือนี่รู้สึกว่าโรงอาหารข้างล่างมันมันแบบว่ามันน่ากินกว่ามันดูแบบมันดูใหม่อ่ะเออถ้าใครที่มาต้าเหลียนเนาะก็ลองมาข้างล่างดูชั้นใต้ดินร้านอาหารโอเคแกไม่ได้แย่เมื่อกี้กินไปสิบแปดหยวนว่าที่สองวันนั้นน่าจะกินเอ่มข้าวผัดปะแกคือฉันพูดเบาหน่อยนะฉันไม่ได้เอาหูฟังมามันต้องพูดดังไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นแบบได้ยินเกินเออแต่เราเราเข้าดีกว่าคือนี่ขอบ่นหน่อยว่าเรื่องสอบ เอช เอช เค ใช่ปะนี่เห็นแบบเพื่อนผ่านอันนี้แบบดีใจแต่ในใจลึกๆอะนี่คือเครียดนะเว้ยเพราะว่าแบบฉันแบบฉันเครียดอะมันตอนแรกกะว่าเราจะทำคลิป happy happy นะแต่สุดท้ายแบบเออพอแบบเห็นเพื่อนเห็นเพื่อนผ่านแล้วมันแบบมันมันมันโอเคอะมันไม่ใช่โอเคอะแกฉันไม่จะพูดยังไงมันเป็น feel แบบว่าเฮ้ยก็ถึงตาตัวเองแล้วอะแต่นี้ก็จะทำได้หรือเปล่าอะอืมน่าอ้วนมากเฮ้ย เค หก มันยากนะเว้ยรอข้าวอ่ะคือตอนคือวันนี้ที่เรียนนี่แบบไม่สามารถที่จะละสายตาไปจากแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปแบบเขาเรียกอะไรเหมือนแบบความคิดนี่อยู่แต่เรื่องสอบอย่างเดียวเลยอ่ะเพราะว่านี่กลัวแต่จะลองดูเฮ้ยแกทำไงดีเนี่ยนี่ทุกคนข้าวเพื่อนเรามันคืออะไรหรอ
ข้าวผัดเป็นจื้อัเฉวียน炒饭
ข้าวผ ด อุ้ยเลิศมากให้ความรู้สุดๆมันแบบเลือกได้ใช่ไหม
เลือกเครื่องเองเลย
อันนี้อยู่โดนมาเท่าไหร่
สิบหก
อุ้ยกี่กะ
สิบเอ็ด
อุ้ย ทำไมสิบเอ็ดวะ
นี่ใส่เครื่องเยอะด้วย
อ๋อ ยังไม่ได้เห็นข้าวอุ้ยมีลุงกุ้งด้วยอ๋อ
ฮะ
เหมือนกุ้งเลยอันเนี้ย
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่กุ้งอีก โอเค โอเค ของฉันอยู่ร้านนู้นจ้า คือเหมือนคลิปที่แล้วอะนี่ก็หัวโกจี
ก็กิน
รอบนี้ก็กินหัวโกจีทุกคนได้ข้าวมาแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนเร็วปะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะทุกคน แล้วก็อันนี้มีไก่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเลย ฉันโดนไปสิบแปดหยวนแก คือมือนี้แบบไม่ถึงร้อยประมาณเท่าไหร่ เก้าสิบ เก้าสิบบาท เออประมาณเก้าสิบบาทได้มั้ง ขอตัวกินข้าวก่อนนะทุกคน กินข้าวแป๊บนะจ๊ะ
พูดเพอจังเลย
ขณะที่ยูกินกาแฟ แต่ ฉันนั้นซึ่งไม่มีตังค์ก็เลยจะ กินไหม ไม่กินจ้าอ๋อ เมื่อกี้คือกินอิ่มมากแบบว่าสิบแปดหยวนแต่รู้สึกว่าแบบ มันอิ่มเกิน อิ่มสุดๆไปเลยจ้า พี่คนนี้หน้าตาดีจัง โอ้โหคนนี้ละขาวมากอะกิ๊ผู้ชายเสื้อลายสก๊อตอะโคตรขาวเลยอะ
อันนี้อัดอยู่ปะ
อัดอยู่ คือเขาขาวมากเขาไม่มีขนเลย
ผู้หญิงก็ขาวนะ
กูชอบผู้ชาย แต่สิบแปดหยวนนะแกมันแบบเยอะมาก
ไหนลองแกล้งเขาดิ
อะไรนะ เธอเราชอบเธอนะ อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวปะ แต่ว่าเราชอบเธอนะ เธอ ลายสกอต หนูชอบพี่
มานี่ไปเขาหันมาดิบอกเขาหันมา
หนูชอบพี่ หันมาเร็วแล้วเขาก็มือล้วงตูดทำไมอะ คันเหรอเว้ยมาเย็ดกูอุ้ยอุ้ยแล้วกูพูดออกคลิป เดี๋ยวตัดออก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 ตัดตรงนี้ออกนะจ๊ะชับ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 ไปเลย เราจะเราจะไปเรียนคาบที่น่าเบื่อกันนะทุกคนเฮ้ยอยู่ได้แล้ว นี่เป็นไงโดนเท่าไหร่เนี่ย
สอง
สิบสองหรอ
ใช่
มันคืออะไรอ่ะคุณเช
มันคือกาแฟองุ่น
กาแฟองุ่นหรอ มาทุกคนเราถึงตึกแล้ว แล้วกำลังจะไปเรียนคาบบ่ายกันใครอ่ะเฮ้ยเราชื่อฮาว อ๋อวออ๋อโอเค หมาช่างอ๋อใช่โอเคโอเคแล้วคือเขาอะเรียกฉันไปตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้ว แล้วพรุ่งนี้ไม่ไป เออ แล้วกูปวดตดมากตอนไม่เกี่ยวโหเกินไป ไม่ค่าเสื้อยังไม่ให้ตังค์ด้วยนะจะบอกให้ แต่เสื้อพวกฉันโดนยกเลิกด้วยไม่ได้เสื้อกัน เฮ้อคนเหมือนคนที่ได้เสื้อมีแค่สามคนจากเจ็ดคนยายฟ้าแล้วก็ไม่ยายฟ้าไม่ได้ มีนิดได้กับชิงแค่น้องอย่างเดียว เราจะไปเรียนใช่ กูเสียเงินเองกูจะไปเซ็นอะไรเราทุกคนไปไปเรียนคาบเป็นคาบสื่อหุ้ยซึ่งน่าเบื่อชิบหายเลยจะบอกให้ นี่คือห้องเรานะทุกคน โอ้โหกล้องอย่างมัวมัวสุดไปเลยอะ